สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือสกู๊ปผ่าพิภพไททันนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของทีมลีวายครับผมทีมลีวายจะประกอบไปด้วย 4 คนหลักนะครับซึ่งภายหลังเนี่ยเพิ่มมาเป็น 5 คนนะครับก็คือจะมีโอโรโอใช่ไหมแล้วก็มีเพตราแล้วก็มีเอลมีกุนเทอร์นะครับ4คนนี้แล้วก็มีเพิ่มเอเลนเข้ามาอยู่ในหน่วยของลีวายนะครับซึ่งทีมนี้ต้องถือว่าเป็นทีมที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยนะก็วันนี้ผมจะมาพูดถึง 4 ตัวละครหลักนะครับที่เขาเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนช่วยอะไรในตัวของรีวายแล้วก็มีบทบาทยังไง และเขาจบชีวิตลงยังไงนะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวละครเหล่านี้ไม่อยู่บนโลกนี้แล้วนะครับเพราะว่าเขาถูกจัดการโดยแอนนี่หรือไททันหญิงนั่นเองนะครับโดยข้อมูลหลักๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรนะผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของว่าไอ้4คนนี้นะครับมันแข็งแกร่งประมาณไหนแล้วก็พื้นฐานนิสัยเป็นยังไงนะแล้วก็ฆ่าไททันได้กี่ตัวนะครับซึ่ง ไททันเนี่ยผมต้องบอกเลยเรื่องของการฆ่าไททันก่อนที่ผมจะเข้าสู่ประเด็นของไอ้4คนนี้นะครับผมจะบอกว่าการฆ่าไททันผมเพิ่งรู้อันที่1เลยว่ามันมีการเวลาเขาเก็บสถิติกันมันจะเก็บแบบว่าฆ่าเองเท่าไหร่แล้วก็ร่วมฆ่าเท่าไหร่นะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะได้เห็นตอนที่รีวายเปิดตัวมาเนาะว่าแบบว่าเนี่ยเขาฆ่าไททันยังไง เขาอะสามารถฆ่าไททันได้2ตัวอย่างเงี้ยคือฆ่าเดี่ยวนะครับก็คือเก็บสถิติเป็น2ตัวไปแล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอีกทีนึงผมมีข้อมูลอันนึงที่แบบน่าสนใจมากนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะว่าไอ้พระเอกของเราเนี่ยที่บอกว่ากูจะฆ่าล้างบางไททันให้หมดสิ้นเลยนะครับเขาเนี่ยไอ้พระเอกของเราคนนี้นะครับเอเลนเยเกอร์เขามีสถิติในการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติฆ่าไททันไปทั้งหมดกี่ตัวรู้ไหมครับผม พระเอกของเราฆ่าไททันไปทั้งหมดด้วยอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเพียงตัวเดียวครับผมตอนที่ไปช่วยพวกแบบว่าคริสตาเนาะพวกฮิสโตเรียที่หอคอยอุตกาศตอนนั้นนะครับก่อนที่ไลเนอร์กับเบลโทสจะเปิดเผยตัวนะครับตอนนั้นเนี่ยเอเลนสามารถฆ่าไททันได้1ตัวแล้วก็เอ้ยฉันฆ่าไททันได้แล้วนะครับถือว่าเป็นการฆ่าไททันที่เยอะมากเลยของพระเอกเรานะครับอันนี้แต่ว่าไม่นับส่วนที่เป็นไททันตอนที่เอเลนแปลงร่างเป็นไททันนะครับตอนที่เอเลนแปลงร่างเป็นไททันถือว่าสามารถฆ่าไททันได้เยอะมากแต่ว่าด้วยอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติฆ่าไปได้แค่ตัวเดียวเอง <laughs> นะโอเคก็เข้าสู่เนื้อหาหลักของเรานะครับลูกน้องคนสนิทของรีวายนะครับมีใครบ้างเนาะก็เริ่มจากโอโรโอก่อนเลยครับผม โอโรโอเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เรียกว่าเก่งนะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีนิสัยกวนๆบ้องๆอะไรนิดนึงนะครับโอโรโอเนี่ยถ้าพูดถึงสถิติฆ่าไททันคือฆ่าไปทั้งหมด39ตัวนะครับแล้วก็ร่วมฆ่าอีก9ตัวถือว่าไม่ธรรมดานะครับฆ่าเองแบบ39เลยนะคนคนนึงแบบมันจะฆ่าได้ขนาดนี้ชิหรือนะครับก็ถือว่าไอคนเนี้ยมันเป็นตัวฮาตัวหนึ่งละกันของกลุ่มนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นฉากแบบบางฉากที่แบบว่าวิ่ง ไปวิ่งอยู่บนม้าใช่ไหมแล้วอยู่แบบโอโลโอมันจะพูดโม้มอยเมาส์มอยอะไรสักอย่างแล้วมันกัดลิ้นตัวเองถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าในแก๊งเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความต้องมากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีอีกนิสัยหนึ่งที่พี่แกชอบทำก็คือการแบบชอบพูดจาเลียนแบบหัวหน้ารีวายเนาะเราจะได้เห็นว่าหัวหน้ารีวายเวลาเขาพูดอะไรเงี้ยเขาจะมีความแบบนิ่งๆน้ำเสียงน้ำเน้ออะไรเงี้ยแล้วโอโลโอเนี่ยความแบบว่ากวนตีนของเขาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเลียนแบบหัวหน้ารีวายได้ขนาดนั้นขนาดแบบเพตายังแซวเลยว่าแบบว่าเนี่ย เดี๋ยวจะเลียนแบบหัวหน้ารีวายไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยนะอะไรอย่างงี้นะครับก็ความเป็นโอโลโอเนาะอย่าไปทำอะไรที่มันแบบไม่ใช่โอโลโอดีกว่านะครับคือความกวนตีนเป็นเอกลักษณ์ก็ทำตามนั้นไปนะครับแล้วก็เป็นอีกคนนึงนะที่แบบตอนที่เข้าไปในป่าพฤกษายักษ์ตอนศึกของไททันหญิงตอนนั้นก็เป็นคนที่พูดจาเหน็บแนมเอเลนว่าโอ๊ยมึงเชื่อใจพวกกูได้มึงอย่าทำอะไรตามใจอะไรพวกเนี้ยมึงสงสัยฝีมือพวกกูเหรออะไรเงี้ยก็จะมีการพูดแบบอะไรที่มันกวนๆอย่างเงี้ยตัวละครต่อมานะครับเพตราราวนะครับผมก็เป็นตัวละครหญิงเพียงคนเดียวในหน่วยของรีวายนะครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือพอสมควรเลยเนาะเราจะได้เห็นว่าเพตราเนี่ยเป็นคนที่คอยดูแลหัวหน้ารีวายของเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ดูใกล้ชิดอะไรพวกนี้แล้วก็คอย support ทีมได้เป็นอย่างดีนะครับต้องเรียกว่าเป็นหน่วย support จริงๆนะสำหรับเพตราเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเพตราเนี่ยเป็นคนที่สามารถฆ่าไททันได้ด้วยตัวเองเพียง10ตัวนะครับแต่ว่าร่วมฆ่าอยู่ที่48ตัวนั่นหมายความว่าสามารถ support คนอื่นๆในการที่แบบว่าฆ่าไททันได้ถึง48ตัวด้วยกันนะครับโดยบทบาทของคุณเธอนะครับก็ดูเหมือนจะปูมาว่าเนี่ยได้ถูกแบบว่าทาบทามให้เป็นเจ้าสาวของรีวายหรือเปล่านะครับจากที่คุณพ่อของเพตราได้มาพูดกับรีวายเนาะก็ถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูน่ารักดีนะแล้วก็ มีฝีมือในการฆ่าไททันอย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีความอ่อนโยนนะครับต้องบอกว่าในศึกของไททันหญิงเนี่ยก็มีการพูดแบบว่ามีโน้มน้าวเอเลนว่าเอเลนเชื่อใจพวกเรานะอย่าแปลงร่างเป็นไททันเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นไปนะครับแล้วก็ในส่วนของการร่วมสู้กับไททันหญิงต้องถือว่ามีบทบาทในการวิเคราะห์อะไรต่างๆนานาได้ค่อนข้างดีแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องจบชีวิตลงด้วยการโดนไททันหญิงเหยียบตายคาต้นไม้เลยครับผมอ้อเมื่อกี้ลืมพูดถึงฉากตายของโอโรเนาะโอโรโอก็ตายนะครับผมโดยการที่โดนไททันหญิงเตะนะครับหลังจากที่เพตาโดนกระทืบไปตรงนี้เลยนะครับถือว่าเป็นการตายโดยที่แบบว่าโอ้ไม่ทันตั้งตัวเลยนะจริงๆนะครับผมตัวละครต่อมานะครับผมก็คือเอลนั่นเองนะครับผมเอลเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีฝีมือนะครับถือว่าเป็นคนที่มีความใจเย็นเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีความโผงผางนิดนึงแต่ว่าจะไม่กวนตีนเหมือนกับโอโรโอนะครับในทั้ง4คนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความใจเย็นเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารีวายไม่อยู่เนี่ยปกติแล้วเอลก็จะได้รับหน้าที่เป็นเหมือนกับว่ารองหัวหน้านะครับแทนรีวายก็คือเป็นคนที่สามารถนำทีมได้นั่นเองนะครับโดยเอลเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าตอนที่เกิดศึกแล้วกุนเทอร์ต้องตายไปก่อนเนี่ยตอนนั้นอำนาจในการตัดสินใจก็ตกอยู่ในมือของเอลนะครับเอลก็เป็นคนที่ตัดสินใจแล้วก็บอกว่าเอเลน นายต้องมุ่งหน้าไปยังส่วนกลาง ตรงนี้พวกฉันจะจัดการเองอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่ออกคำสั่งอย่างชัดเจนนะครับไม่ยอมให้เอเลนเข้ามาต่อสู้กับไททันหญิงเนาะแล้วก็เขาสามารถที่จะร่วมต่อสู้กับไททันหญิงได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วตอนนั้นก็สามารถทำลายตาของไททันหญิงได้แล้วอะไรพวกนี้ได้แล้วเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเอลก็ต้องถูกจัดการไปนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาทำลายดวงตาของไททันหญิงไป2ดวงแต่ว่าต้องใช้เวลา1นาทีในการที่จะฟื้นฟูแต่ว่าไททันหญิงเนี่ยเขาใช้ความสามารถก็คือใช้30วิในการโฟกัสไปที่ตาข้างเดียวทำให้ดวงตาลืมขึ้นมาแล้วเห็นเอลแล้วก็กัดเอลก่อนที่เอลจะเฉือนต้นคอนั่นเองครับผมถือว่าเป็นการตายที่น่ากลัวมากนะครับโดนกัดขาดครึ่งตัวกันเลยนะส่วนจำนวนการฆ่าไททันของเอลนะครับผมอยู่ที่นะครับฆ่าเองไปที่14ตัวแล้วก็ร่วมฆ่าอีก32ตัวนะถือว่าก็พอๆกับเพตรานะก็คือฆ่าเองน้อยกว่าร่วมฆ่าครับผม ตัวละครที่4นะครับผมกุนเทอร์ชูลส์นั่นเองนะครับผมกุนเทอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีความใจเย็นพอๆกับเอลเนาะแต่ว่าในส่วนของการตัดสินใจอะไรของเขาเนี่ยเขาก็ยังดูไม่เท่ากับเอลนะคือเขา ตอนที่จับไททันหญิงได้แล้วทุกคนกำลังจะไปรวมที่ส่วนกลางแล้วตอนนั้นเนี่ยไอ้ไททันหญิงเรียกไททันตัวอื่นๆมากินตัวเองเสร็จปุ๊บก็ต้องเรียกว่าทุกคนก็ค่อยๆต้องไปรวมตัวกันเนาะแล้วก็ตอนนั้นกุนเทอร์เขายิงสัญญาณควันแล้วดันไอ้ไททันหญิงเนี่ยมันดันเห็นเนาะแอนนี่เห็นปุ๊บเนี่ยก็เลยตามพวกเอเลนมานะครับพอตามพวกเอเลนมาปุ๊บเนี่ยตอนนั้นกุนเทอร์ที่ยังงงๆอยู่เนี่ยก็โดนไอ้แอนนี่เนี่ยฟาดคอนะครับผมใช้มีดตัดคอขาดตายคาที่เลยครับถือว่าเป็นการตายที่แบบไม่น่าจริงๆเลยนะกุนเทอร์คือประมาทไปไง นะครับในแง่ของการความใจเย็นก็พอๆกับเอลอย่างที่บอกไปแต่ว่าในส่วนของ ฝีมือเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เห็นกุนเทอร์แสดงฝีมือสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าต้องเรียกว่าในฉากที่สู้กับไททันหญิงก็มีแค่3คนที่สู้นะครับส่วนสถิติของกุนเทอร์นะครับฆ่าไป7นะครับแล้วก็ร่วมฆ่าไปอีก40ตัวครับต้องถือว่าทั้งเพตราเอลแล้วก็กุนเทอร์เนี่ยมาสายเดียวกันเลยนะก็คือเน้นเป็นแบบว่าร่วมฆ่าเป็นหลักนะครับก็จะมีแค่โอโลโอเนาะที่เรียกว่าฆ่าเองเยอะที่สุดนะแล้วก็ร่วมฆ่านี่คือแบบน้อยมากนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนดีนะครับในแง่ของ character เราจะเห็นได้เลยว่าฆ่าเดี่ยวเนี่ยโอโลโอถนัดกว่านะแต่ว่าคนอื่นก็ถนัดเป็นร่วมฆ่าไปก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าทั้ง3คนทั้งเปตราแล้วก็เอลแล้วก็กุนเทอร์เนี่ยอาจจะแบบไปคอย support รีวายเป็นหลักแต่ว่าคนฉายเดี่ยวก็จะเป็นโอโรโอไปอย่างนั้นนะครับซึ่งทั้ง4คนนี้ถูกสังหารโดยแอนนี่เพียงคนเดียวเลยครับมีคนนึงโดนกุนเทอร์โดนในร่างมนุษย์แล้วก็อีก3คนโดนในร่างไททันนะครับก็ไททันหญิงถือว่าเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งพอสมควรเนาะที่สามารถเก็บทั้ง4คนนี้ได้แล้วต้องบอกว่าใน4คนนี้ก็ถือว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของรีวายเป็นคนที่รีวายรักนะก็คือตอนที่รีวายเห็นศพของทั้ง4คนเนี่ยต้องถือว่าโกรธนะครับโกรธจริงแต่โกรธแบบสีหน้าแบบมืดมนนะเงียบเงียบอะไรอย่างงี้ไปนะครับแล้วก็ทั้ง4คนเนี่ยเราจะเห็นอีกอันหนึ่งว่าแม้ว่าเขาจะสูญเสียกุนเทอร์ไปทั้งเอลเพตราแล้วก็โอโรโอเนี่ยเขาก็สามารถที่จะร่วมกันต่อสู้กับทางไททันหญิงได้เป็นอย่างดีเนาะเพราะว่า ในการต่อสู้ที่ไม่มีการออกเสียงเลยเอเรนยังทึ่งเลยนะว่าทุกคนไม่มีการพูดไม่มีการสื่อสารอะไรกันเลยแบบว่าแต่สามารถที่จะต่อสู้กับไททันหญิงได้แบบไล่ต้อนได้แบบเป็นอย่างดีเลยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นทีมเวิร์คที่แบบสุดยอดมากๆเลยเนาะแต่ก็บทบาทก็ต้องจบลงนะตรงนั้นไปนะครับผมในบรรดา4คนนี้คุณชอบใครมากที่สุดก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าผมชอบเพตรามากที่สุดแล้วครับเพราะเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าดูมีความอ่อนโยนแต่ว่าก็มีความแข็งแกร่งมีความดุดันในแบบของคุณเธอนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงมีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ